นี่กำคลัตช์เนี่ยนี่นี่ดูมือกำคลัตช์เวลาเราจอดนะเราบิดกุญแจคันแรกอะบิดกุญแจ นี่พี่บอมมังกรดำจะมาสอนขับรถโซนิก มีคลัตช์ เกียร์โยงไม่ใช่เกียร์ธรรมดาเพิ่มเติมนะครับเกียร์โยงจำกูไว้เกียร์โยง <laughs> จำอีกรอบหนึ่งเกียร์โยงเกียร์โยงไม่ใช่เกียร์ธรรมดา ระบบเกียร์โยง ตบขึ้นเกียร์หนึ่งตบลงสองสามสี่ห้าคือเกียร์โยงตบลง คือเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดานี่ตบลงเกียร์หนึ่งส่วนตบขึ้นสองสามสี่ห้านี่คือเกียร์ธรรมดาโซนิกโอเค วิธีการขับเกียร์โยงมาดูขั้นตอนแรก ปิดกุญแจรถก่อนไอ้สัตว์มึงจะไปเปิดแบตกูจะหมดไอ้เหี้ย ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อย <laughs> มึงไปขับตรงไหนมาเนี่ยความเร็วหนึ่งร้อยเนี่ย ใส่ ใส่บิดกุญแจ แล้วก็ยังเพิ่งกำคลัตช์ บิดไว้ความเร็วให้ได้ฟังเสียงเครื่องฟังเสียงเครื่องให้มันดี โอเคมันอยู่แล้วทีนี้กำคลัตช์ โอเคกำคลัตช์ตบขึ้น โอเคทีนี้กำคลัตช์ไว้แล้วก็บิดให้มันได้ปล่อยปล่อยปล่อยเกียร์ เอา เอาอย่าเพิ่งไป เร่งดิ <laughs> ตบลงเลยตบลงอีกครึ่งหนึ่งเลยอย่าเพิ่งไปปล่อยมันดิเนี่ย ใจเย็นๆดิเฮ้ยคนดูเขาดูอยู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออเร่งความเร็วค้างไว้ ตาสตาร์ท ลูกห้าเก้าควานผ่าเครื่องครึ่งหนึ่งครับผม อย่าไปบิดอย่างนั้นบิดแค่หน่อยนึง เฮ้ยมึงเปิดลูกกุญแจวะ เอาสตาร์ทใหม่ดิ ไม่ต้องกลัวล้มขาไปจ้างอยู่ ไหวปะเนี่ยให้เราเราไหวปะเนี่ยสตาร์ทรถยังไม่ติดเลยเราเออเร่งความเร็วไว้ อย่าไปเบิ้ลอย่าไปเบิ้ลเดี๋ยวชาวบ้านหัวใจวายเอาใส่เกียร์กำคลัตช์ อย่าลืมกำคลัตช์กำคลัตช์ใส่เกียร์ขึ้นโอเคตบขึ้นแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์กับบิดพร้อมกันบิดก่อนบิดบิดแล้วก็ปล่อยคลัตช์ช้าๆแล้วก็บิดไว้ ไปเอาขาขึ้นเลยปล่อยคลัตช์ช้าๆปล่อยคลัตช์ช้าๆแล้วก็ปล่อยไปเร่งไปแล้วก็ตบลงกำคลัตช์ตบลงกำคลัตช์ตบลงมึงไม่กำคลัตช์อ่ะไอ้สัตว์ เออไปโค้งไป โค้ง เร่งไปเร่งความเร็วกำคลัตช์ด้วยเร่งความเร็วให้มันเสมอกันโอเคแล้วก็ตบลงกำคลัตช์ตบลงไป อันนี้เกียร์สามแล้ว ร้อยหกเลยนะ ร้อยหกสิบไอ้สัตว์ความเร็วแม่งเร็วชิบหายไอ้สัตว์ร้อยหกสิบห้าเลยเดี๋ยวแค่นี้เฮ้ยอย่าเล่นไปทั่วดิ เกียร์อะไรแล้วเนี่ยเกียร์สามมั้ง สี่แล้วนะ เร่งไว้เร่งไว้เร่งไว้เร่งความเร็วไว้อย่าไปเบิ้ลแรงไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนตำรวจจับ ความเร็วต้องเสมอ ประมาณนี้ก็น่าจะประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ก็เป็นหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วไม่ถึงเลยสัตว์สี่สิบกิโลเมตรไป ต่อชั่วโมง ใจต้องนิ่งเว้ยแต่ขับรถใจต้องนิ่งเออ ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆขับรถไป นี่คือการขับโชนิกนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูวิธีการจอดนะครับ ไปถึงตรงไหนดีวะอันนี้เกียร์เท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ยตลบ ถึงไหนแล้วเนี่ย เกียร์เท่าไหร่แล้วเกียร์ห้าแล้วโอเคการใส่เกียร์ห้านะครับก็กำคลัตช์แล้วก็ตบลงให้หมดนะครับส่วนความเร็วก็ผ่อนนะครับความเร็วผ่อนแล้วก็ตบ ตบเกียร์ลงแล้วก็กำคลัตช์ด้วยนะครับพวกนี้ต้องทำพร้อมกันนะครับผม กำคลัตช์ผ่อนตบลงพร้อมกันนะครับผม โอเคแล้วก็บิดบิดขึ้นมาด้วยเวลาตบแล้วอ่ะมาสอนวิธีการจอดทีเนี้ย เวลาจอดนะครับกำคลัตช์แล้วก็ค่อยปล่อยแล้วก็ถอนเกียร์ขึ้นแล้วก็เร่งความเร็วไว้ถอนเกียร์ขึ้นแล้วก็เร่งความเร็วไว้โอเค เร่งความเร็วไว้มึงถอนเกียร์ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยเท่าไหร่แล้วลองปล่อยคลัตช์ดิมันไปอยู่เปล่า เฮ้ยเกียร์หนึ่งไอ้สัตว์ตบลงให้มันเป็นเกียร์สอง ผ่อนไป เออตบลงแล้วก็ปล่อยไปเร่งความเร็วไว้เร่งความเร็วไว้ตบเป็นเกียร์หนึ่งเลยความเร็วขนาดนี้ ตบขึ้นให้หมดเลยเออแล้วก็โค้งกำคลัตช์เดียวดิอย่าปล่อยคลัตช์เออเบ้นความเร็วไว้โค้ง เวลาโค้งอ่ะเออแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์เร่งความเร็วไป ค่อยๆปล่อยคลัตช์เร่งความเร็วไป <laughs> ดับไปสัก มึงมึงมึงได้ใส่เกียร์สองกับเกียร์หนึ่งหรือเปล่าตอนโค้งอ่ะ ตอนโค้งอย่าไป เออเกียร์หนึ่งแล้วตบลง เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สตาร์ทใหม่เออเอา กำคลัตช์ ตบขึ้น ไป ค่อยๆปล่อยไปให้ความเร็วมันเสมอกันเอ้ามึงมึงไม่เร่งความเร็วอ่ะ มึงไม่บิดมึงไม่บิดคันเร่งอ่ะมึงต้องบิดไมค์ด้วยตบขึ้นให้หมดดิ ตบขึ้นให้หมด ตบให้หมด ตบหมดยังตบลงครึ่งนึง พังเกียร์โยงกูพังแล้วไอ้เหี้ย เล่นไม่เป็นนะ เอา ตบขึ้นกำคลัตช์ตบขึ้น กำคลัตช์ตบขึ้นโอเคไป โอ้โห อะไรวะ เฮ้ยทำอะไร มึงทำอะไร มึงทำอะไรมือมึงอะทำอะไร ตบขึ้นให้หมดเออแล้วก็ตบลงครึ่งนึงมึงไปตบขึ้นอะไรให้หมดมึง ตบขึ้นให้หมดเนี่ยคือ มันตบเป็นเกียร์หนึ่งแล้วก็ตบลง เอาใส่ตบขึ้นตบขึ้นยัง ตบขึ้นแล้วก็ค่อยๆเร่งความเร็วไปเออ เร่งความเร็วไว้ตบลงกำคลัตช์ให้มันพร้อมกันเวลาใส่เกียร์ เวลาใส่เกียร์คลัตช์คันเร่ง
ไปร้อยหกแล้ว
พร้อมกันแล้วก็ตบลง ตบลง ตบลงดิ ตบลงแล้วก็ปล่อยคลัตช์ด้วยร้อยหกเนี่ยอะไร
ร้อยหกร้อยหก จบแล้ว
มึงฟังเสียงอะเสียงมันไม่เพราะเลยเนี่ยตบลงกำคลัตช์ตบลง เออแล้วก็บิดไปเออมันต้องอย่างนี้สะเสียงอะ ความเร็วกับเสียงอะมันต้องพร้อมกัน ความเร็วกับเกียร์มันต้องพร้อมกันเกียร์เนี่ยเกียร์กับความเร็วมันต้องเสมอกันเนี่ย ความเร็วขนาดนี้เกียร์ก็ต้องเอ้ยมึงจะไปใส่เกียร์เยอะความเร็วแค่นี้ มันจะกระตุก โอเค น่าจะได้แล้วล่ะไหนมาดูวิธีการโค้งแล้วก็จอดนี่มึงจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยโค้งจอดอ่ะ แม่งเอ้ยมึงมาดูกูดีกว่าไหมจอดดีกว่าไอ้ตากูแล้ว สัตว์เดี๋ยวปรมาจารย์เล่นให้ดูเนี่ยเนี่ยจอดตรงนี้เลย ตากูแล้วไอ้เฮ้ยพังเล่นอะไรอะ ผ่อนผ่อนผ่อนค่อยๆเบรกผ่อนกำคลัตช์ไว้ เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังไอ้เหี้ยพอกลับตบขึ้นดิตบขึ้นให้หมดผ่อนนะ ตบขึ้นให้หมดเออเฮ้ยเฮ้ยมึงตบขึ้นค้างไว้ทำไม มึงอย่าไปตบค้างดิ ไอ้เหี้ยกูบอกให้ตบขึ้นทีละทีไอ้สัตว์เอ้ยแม่งพังเกียร์โยงกูอะ พังไอ้สัตว์ใครบอกมึงว่าตบขึ้นค้างอะ เขาไม่ให้ตบขึ้นค้าง
จัก
โอ้ยเกียร์โยงกูพังหมดเลยกูไม่เคยสอนเลยนะว่าให้ตบขึ้นค้างเนี่ยกูบอกให้ตบขึ้นตบขึ้น
เคย
ตบขึ้นให้หมดตบขึ้นให้หมด กูไม่ได้บอกให้มึงตบขึ้นค้างไว้ <laughs> ถือแล้วจับหัวใจดูดิเออเต้นตุบตับตุบตับเลยสัตว์แม่งเอ้ยใจไม่นิ่งเลยจะกลัวตายยังไงวะ มึงไปลงถ่ายนู่น นี่ขับให้ดู ลงถ่ายไว้ เออมึงดูกูนี่ขั้นแรก บิดกุญแจ มาดูมาดู จำไว้ใจป่ะ บิดกุญแจ ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรทั้งนั้น รถมาไอ้สัตว์ให้เข้าไปก่อน <laughs> ถ่ายนิ่งๆถ่ายนิ่ง ไอ้เหี้ยดูแม่งไมค์กูพังเลยสัตว์ แม่งมึงไอ้เหี้ยแม่งมึงไม่มึงไม่นิ่งไงสัตว์นี่บิดกุญแจขั้นแรกอะบิดกุญแจ แล้วก็สตาร์ท ไม่ต้องไปบิดมากเนี่ยตรงเนี้ยตรงนิ่งไว้ เห็นไหมแค่นี้แหละโอ้โหนี่มันบึ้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 นเลยสัตว์ แค่นี้มึงก็ปล่อยแล้วเนี่ยเห็นไหมมันไม่ดับหรอก เยี่ยมบึ้นบึ้นบึ้นอยู่สัตว์ เกียร์ไม่เสมอกัน แค่นี้แล้วก็ฟังเสียงเครื่อง พอได้แล้วนะเครื่องมันได้แล้วก็ดันดันหน้าดันหลังด้วยเวลาอยู่เนี่ยเห็นไหมมันอยู่แล้วเนี่ยดันหน้าดันหลังให้ให้รอบอ่ะให้รอบโซ่เนี่ยมันได้เนี่ยเห็นไหมมันจะดับก็บิดไว้ แค่นี้เอง โอ้ไอ้ยันอารมณ์ลายอะไรก็ไม่รู้แล้วนะ <laughs> นี่พอเราควบคุมมันได้แล้วควบคุมระบบเสียงมันได้ความเร็ว อันนี้มันได้ความเร็วเกลือมันเนี่ยแม้เกียร์มันเนี่ยความเร็วมันได้แล้วเนี่ย เนี่ย ให้รอบมันวิ่งเนี่ยจักบังไอเขาเรียกอะไรรอบ รอบในเครื่องมันอะ พอทีนี้ แล้วก็ใส่แล้วก็วิธีการใส่เกียร์บิดไว้ถ้ามันจะดับอ่ะบิดไว้ ใส่เกียร์กำคลัตช์ แล้วก็บิดไว้แล้วก็ตบขึ้นแล้วก็บิดไว้เนี่ยตบขึ้นแค่นี้พอไม่ต้องไปตบมันแรง ต่อไปค่อยๆปล่อยคลัตช์ แล้ว ก็บิดไว้ด้วยค่อยๆปล่อยคลัตช์บิดไว้แล้วก็ค่อยปล่อยไปเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเราเร่งไว้เราเร่งคลัตช์ไว้ ทีนี้เราก็ช่วยบิดดันไปหน่อยแค่นี้เองมาขึ้น ตอนนี้เราเกียร์หนึ่งเราก็กำคลัตช์ให้มิดเวลาเราเร่งความเร็วอ่ะ แล้วก็ค่อยๆบิดไปเนี่ยดูมือเนี่ยเห็นไหมค่อยๆบิดไปแล้วก็เนี่ยความเร็วก็บิดมือด้วยค่อยๆเล่นคลัตช์อย่าไปปล่อยหมด เห็นไหมมันก็จะไหลของมันเองไม่ต้องไปบิดแรงถ้าบิดแรงมันก็จะกระตุก โอเคทีนี้ก็ค่อยๆปล่อยไปเห็นไหมเราปล่อยได้หมดแล้วทีนี้เครื่องมันไม่ได้เสียงเครื่องรอบเครื่องมันไม่ได้เราก็กำคลัตช์แล้วก็ตบลงเห็นไหม แค่นี้แล้วก็บิดไว้อยู่นี่คือเกียร์สองแล้วแล้วก็ค่อยๆปล่อยไปเล่นเหมือนเดิม โอเค นี่ค่อยๆปล่อยไป รอบสามทีนี้เกียร์ที่สามแล้วก็ตบลงทีนี้รอบนี้มันต้องตบเร็วๆ พร้อมกันใส่ลงกำคลัตช์ ปล่อยปล่อยคันเร่งแล้วก็บิดพร้อมกัน เนี่ยเห็นไหม ต้องทำเร็วๆอ่ะทำให้อีกรอบนึงอันนี้เกียร์สามนะ ต่อไปเป็นเกียร์สี่ก็จะต้องทำเร็วๆไม่งั้น ถ้าถ้าเราทำไม่เร็ว คนอื่นก็แซงหัวไปแล้วมึงต้องทำเร็วๆ เร็วๆเวลาใส่เกียร์ต้องเร็วๆไม่งั้นความเร็วเครื่องอ่ะมันจะไปไม่ทันคนอื่นเขามันจะแพ้เวลามึงแข่งอ่ะเนี่ยเราก็บิดไว้ตอนนี้เกียร์สามแล้วแล้วก็พอจะใส่เกียร์สี่อ่ะมันต้องเร็วๆดูดูดู เห็นไหมมันจะเร็วขึ้นแล้วก็เกียร์ห้า เนี่ยเห็นไหมมันจะเร็วขึ้น เราต้องใส่เร็วๆไม่งั้น ไม่งั้นแพ้ โอเค ก็เวลาจอด ขั้นตอนการจอดอันนี้เกียร์ห้าความเร็วมันจะไม่เสมอกับเกียร์เราต้องกำคลัตช์แล้วก็ตบขึ้น กำคลัตช์แล้วก็ตบขึ้นนี่แล้วก็ยังปล่อยอยู่ต้องทำเร็วๆ อันนี้เกียร์สี่แล้วนะ ตบขึ้นนะต้องทำพร้อมกันเหมือนตอนตบลงแล้วก็ตบขึ้นเป็นเกียร์สามนี่เห็นไหมมันก็จะกระตุกนิดนึง นี่คือความเร็วมันเสมอกันแล้วนี่นี่เห็นไหมเราก็บิดความเร็วให้มันเท่ากันตอนนี้เกียร์สาม เราสามารถปล่อยคลัตช์ได้แต่ความเร็วตรงเนี้ยต้องเสมอกับความเร็วคลัตช์แล้วก็เกียร์ด้วย ฟังเสียงเครื่องเอา ทีนี้ก็กำเบรก แล้วก็ตบลงแล้วก็กำคลัตช์ทิ้งไว้นี่คือเกียร์สองเห็นไหมมันจะอยู่เราจะบิดยังไงก็ได้ ดูข้างหลังด้วยนะมึงไม่ใช่หลอนโค้งไปตายห่านี่ทีนี้กำคลัตช์นี่ดันไปแล้วก็ค่อยปล่อยคลัตช์ไป นี่ตรงนี้จะยากนิดนึงเราอย่าไปปล่อยคันเร่งต้องให้มันเสมอกับคลัตช์อันนี้เกียร์สองเราก็บิดไปต่อได้เนี่ยบิดได้แต่มันไม่ได้ เพราะว่าความเร็วมันไม่ได้มันต้องตบขึ้นให้หมดนี่นี่เราก็ตบขึ้นให้หมดแล้ว ความเร็วนี่ต้องเสมอนี่นี่ไม่เนี่ยอย่าปล่อยอย่าให้มันดับ คลัตช์ต้องกำให้มิดโอเคทีนี้เราก็พร้อมแล้วดู จะจะจะสอนการแข่ง ว่าวิธีการแข่งเขาทำกันยังไงให้รอบเครื่องมันได้ฟังเสียงเครื่องดันไปข้างหน้าดันไปข้างหลังตอนนี้เกียร์หนึ่งแล้วผมสับเกียร์หนึ่งอยู่แต่คลัตช์เนี่ยห้ามปล่อย โอเคพร้อมนะ พร้อมดูเกมดู นี่เห็นไหม นี่ไหมมันต้องไวๆ นี่ เราต้องใส่ไวๆ โอเคไหมกินขาดไอ้เหี้ย ไม่มีใครตามมึงทันหรอกไอ้สัตว์ถ้ามึงขับโซนิกเป็นอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระทืบไลค์ถ้าใครอยากให้สอนขับอะไรหรือไปทำคลิปไหนๆก็คอมเมนต์มานะครับผม ก็คลิปนี้เป็นการสอนขับโซนิกโอเคจบคลิปไป ตรงนี้แหละ ดับแล้วเนี่ยเครื่องโอเคตบเป็นเกียร์ว่างด้วย เวลาเวลาจอดนะอย่าเพิ่งถ่ายดิถ่ายแล้วเลย ก็เอานะครับเวลาเรา ไหลไหลมาจอดนะครับเราก็กำคลัตช์นะครับแล้วก็ตบ ตบตบขึ้นนะครับตบเบาๆเดี๋ยวดูตีนดิดูตีน มาดินดูเนี่ยเนี่ย เกียร์โยงนี่กำคลัตช์เนี่ยนี่นี่ดูมือกำคลัตช์เวลาเราจอดนะเราไหลมาใช่ไหมอยากให้มันเป็นเกียร์ว่างเลยอ่ะ คือเราตบแค่หน่อยเดียวครับ อย่าไปตบมันแรงถ้าตบมันแรงมันจะขึ้นมาเป็นเกียร์หนึ่งเลยนี่เราตบให้มันหมดนี่เห็นไหมขนาดตบเบาๆมันยังขึ้นมาเป็นเกียร์หนึ่ง เสียงมันจะดังตึกเนี่ยอันนี้แสดงว่าเกียร์หนึ่ง ผมรู้ได้ยังไงเอาลองปล่อยคลัตช์แล้วก็ดันรถไปไปถ่ายให้มันเห็นรถดิ นี่นะ ผมรู้ได้ยังไงนี่ครับเห็นไหมครับมันจะดันไม่ได้นี่คือเกียร์หนึ่ง มาดูใกล้ๆ วิธีการทำเกียร์ว่างเวลามันอยู่เกียร์หนึ่ง เรากำคลัตช์ให้มิด ตบลงครึ่งหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นเกียร์สองเพราะมันดังแรงไปเราก็ตบขึ้นครึ่งหนึ่ง นี่ครึ่งหนึ่งให้มันดังตึกหน่อยเดียวพอเสียงมันจะดังตึกหน่อยเดียวถ้ามันดังแป๊กเกียร์สองไม่เกียร์สองก็เกียร์หนึ่งถ้ามันดังแป๊กอ่ะ นี่ครับปล่อยนี่เกียร์ว่างต้องขับบ่อยๆนะครับผมถ้าคนที่ขับโซนิกบ่อยๆจะฟังเสียงเครื่องฟังเสียงเกียร์ เขาจะเข้าใจครับว่ามันเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์ว่างผมก็ขับมาหลายปีแล้วครับตัวนี้ ประวัติกระโชกโชนก็คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมอย่าดราม่านะครับที่นี่ไม่มีบ้านคนครับมันเป็นทุ่งนาดูครับมองไปรอบๆมันไม่มีบ้านคนนะครับผมอันนี้ก็มาแข่งกันได้ครับถ้าใครอยากแข่งก็คอมเมนต์มาเลยครับ ผมจะจัดสนามแข่งให้นะครับผม <laughs> แต่มันก็จะรบกวนชาวบ้านนิดนึงนะครับแต่ก็คงไม่เสียงดังไปถึงนะเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นหมู่บ้านส่วนฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีบ้านคนนะครับเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาไปจบคลิปอย่าดราม่าครับผม